อ่ะเดี๋ยวอยู่ร้าน M&G Life นะครับ สาขาใหม่ที่ Emquatier นะ ก็อยากได้ตุ๊กตาไปห้อยกระเป๋า ก็เลยมาเจอตัวนี้ Farmer Bob นะครับดีไซน์ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเอาไปลองดูกันว่าจะได้ตัวไหนครับไปตอนนี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับ Farmer Bob ตัวนี้ไหน แกะตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ แกะป้ายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกผิดวิธีหรือเปล่า
<laughs> แกะตรงไหน
เอ๊ะนั่นน่ะนั่นน่ะมันมีมันมีที่กดอยู่อะ
อึ๊บ อึ๊บ
No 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 right there right there right there go back ตรงตรงแกะตรงนั้นนะอ่ะนั่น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 เห็นไหมอ่ะ
ที่กดตรง ไหน อันนี้เหรอ
yeah
กดตัวนี้ แล้วก็ <laughs> สรุปแล้ว
อ่ะก็จริง
อึบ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 มีอะไรบ้าง โอเค อ่ะ อันนี้ไปถือไว้ก่อน
อ้า
อ่ะ มีนี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหน ตึง
ได้สีชมพู ว้าว
มันคือตัวที่หมาม้าบอกว่าน่ารัก
อยากได้ แต่ปลาโดนเสร็จแม่
<laughs> น่ารักเลย แต่น่ารักนะ น่ารักดี
เสร็จแม่เลย
โอเค สี่ร้อยหกสิบ กว่าบาทครับตัวนี้ เป็นพวงใจก็ดูได้ครับที่ร้าน M&G Life